พี่น้องเอ้ยมัวแต่ไปหาทางอื่น เห็ดอยู่นาตัวของก็ออกนะ ป้าถ้ามาเมื่อวานเนี่ยคือสีงามขนาดพี่น้อง จุ่มเดียว ได้แต่ขา พี่น้องเอ้ยนี่คันมาเมื่อวานนี่ละคักขนาด ได้สองจุ่มประมาณสิบกว่าดอก บานหมดแล้วเสียดายมาก เห็ดผึ่งน้อย นี่น้อยเจ้าปัญญา ละโงกเหลืองนี่เพิ่นสีดอกน้อยๆพี่น้อง น้ำหมากน้อย สามดอก เห็ดมันปู เห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่ง ออกในกอกล้วย โอ้ยดอกเพิ่นหลุด อีกดอกหนึ่งสิได้อยี่บ่ดอกนี่ โอ้ ยังสมบูรณ์เลยเห็ดผึ่ง ว่าเห็ดอะไรไม่รู้ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ ได้เห็ด ละโงกบานสองฝูง กับเห็ดผึ่ง ฝูงหนึ่ง ก็เกือบเต็มกระตาน้อยนะคะพี่น้อง เสียดายถ้ามาเมื่อวานจะได้ดอกสวยมากเลย เมื่อวานไปหาอีกโคกหนึ่งกับแม่แม่อสมนะคะวันนี้มาเลาะดูนาตัวเอง ก็ได้เห็ดประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเลาะดูนาโยนนะคะอาทิตย์ที่แล้วโยนไว้เขียวหรือยัง นี่พี่น้องดูนาโยนนะคะมาโยนไว้ อาทิตย์ที่แล้ว มาอาทิตย์นี้เขียวแล้วหญ้าอยากหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิได้มาตัดหญ้าแล้วบัดนี้นี่นาโยนนะคะ เขียวแล้ว อยากหญ้าหลายจักหน่อย กอเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้ว นะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้นายโยนนะคะพี่น้อง พามาดูกล้วย เครือตึงๆ พามาดูกล้วย ดูนา อันนี้มองจากคูสระลงไปนะคะพี่น้อง เขียว สวยงามนะคะ ก็ขอจบคลิป เลาะเห็ด วันนี้ เพียงแค่นี้นะคะ ออกกำลังกายอีกแล้วยายตุ้ม เช้าวันที่ สิบห้า สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ ได้เหงื่อ ได้เห็ด ฟินๆค่ะพี่น้อง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ